สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องที่น่ารักฮักแพง สู่ผู้ทุกคนครับผม มาพบมาเจอกับบ่าวเพชรคนผู้หายใหญ่ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวลาวบ่าวอีสานทั้งในประเทศและต่างประเทศเด้อพี่น้องเด้อ มาพ้อกันมื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์เนาะ อากาศดีดีพี่น้องมื้อนี้ลมแฮง เหมือนพายุเข้ายังไงไม่รู้ เป็นครึ้มๆหมดมื้อเลยพี่น้องมื้อเช้ามีฝนรินปรอยๆ ตอนกำลังกินข้าวอยู่นะ ฝนรินมาปรอยๆ พี่น้องเอ้ย ฝากพ่อแม่พี่น้องอีสานเฮาก็ดูแลสุขภาพเด้อพี่น้อง อากาศหนาวมาแล้วอีสานบ้านเฮา แต่ว่าภาคกลางภาคใต้ภาคเหนือบ่รู้เนาะพี่น้องเนาะ แต่อีสานมื้อนี้มุกดาหารลมแฮง บ่มีแดดครึ้ม ก็ดูแลสุขภาพกันไปพี่น้อง บ่าวเพชรก็สิมาเว้าเรื่อง พี่น้องถามเข้ามา เข้าใจผิด ถ้าผู้ใดบ่เป็นครอบครัวเฮาก็บ่เข้าใจเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่เว้าร่ำทำเพลงพี่น้อง ก็เว้าคอมเมนต์นี่ก็ บ่าวเพชรก็อยากตอบเนาะ ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้าใจสิ่งที่บ่าวเพชรออกมาเว้า แต่ผู้บ่เข้าใจก็เบิ่งเพื่อความบันเทิงเนาะพี่น้องเนาะ คำวาจาใดบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยจากใจพี่น้อง คันบ่าวเพชรบ่เว้าก็บ่มีคนปกป้องครอบครัวเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอบคุณพี่น้องป้าลุงทุกคนที่ หวังดีว่าไม่ต้องตอบโต้เขาหรอก มันไม่มีประโยชน์ ทำให้เราเครียดเปล่าๆ บ่าวเพชรบ่ได้เครียดพี่น้อง <laughs> บ่าวเพชรก็อยากตอบคอมเมนต์ อยากเว้า อยากพูดคุย อยากสร้างความมิตรภาพกับพี่กับน้องนะพี่น้อง ไหนๆ มันก็คืองานของบ่าวเพชร งานของบ่าวเพชรก็คือทำคลิป ไผอยากเบิ่งคลิปกินก็หลาย คลิปช่องสาวลาวบ่าวอีสานมีหลากหลาย มีทั้งพูด มีทั้งไลฟ์สด มีทั้งทำอาหาร เลือกเบิ่งได้พี่น้องเอ้ย ผสมผสานกันไปเนาะพี่น้องเนาะ เอาเข้าเนื้อหากันเลย บ่หลายใหญ่ห่างพี่น้อง ก็มีคอมเมนต์เพิ่นเว้ามาว่า บ่าวเพชรนี่จบปริญญาได้ยังไง จบมาก็ไม่มีประโยชน์ ถ้าพูดภาษาบ้านๆ ก็ไม่รู้เหี้ยอะไรสักอย่างนะพี่น้องเนาะ แบบไม่มีความรู้เลย ไม่มีอะไรเลยในหัวเลย คือต้องถามน้องมนต์ตลอด อ่ะ พี่น้อง บ่าวเพชรอยากขอบอกว่า พี่น้องก็ต้องรู้จักว่าการถ่ายคลิปเฮาน่ะ เฮาก็ต้องมีการพูดคุยเว้าหยอกล้อกัน เพื่อให้พี่น้องท่านผู้ชมได้เบิ่งเพื่อความบันเทิงเนาะพี่น้องเนาะ ยังยกตัวอย่างบ่าวเพชร สมมุติว่าบ่าวเพชรไปถ่ายสวนผักหนานผัก ก็มีบางอย่างบางอันบ่าวเพชรก็บ่รู้ก็จริง แต่บ่าวเพชรก็จะเว้าหยอกว่า อันนี้คือผักอะไรน้องมนต์นี่ คือว่าเฮาทำคลิปพี่น้อง เฮาอยากให้ผัวถามแล้วเมียตอบ เพื่อพี่น้องเบิ่งคลิปมันมีการสนทนากันสนุกสนานเนาะพี่น้องเนาะ ต้องเข้าใจคำว่ามันเป็นคอนเทนต์เด้อพี่น้องเด้อ คืออย่างเมื่อวานนี่น้องมนต์ลาวไปซื้อหมูสามชั้นมาเนาะ บ่าวเพชรก็เลยเว้าหยอกถ่ายคลิปกันว่าเห็นมันเนื้อติดมันเนาะ ซี้นติดมัน ก็เลยเว้าหยอกน้องมนต์ว่า ป้าก็ได้เสื้อฮ้องไห้มางาม แต่ว่าเนี่ยบ่าวเพชรเว้าหยอกเนาะ น้องมนต์ลาวก็เข้าใจ ลาวก็สิว่า โอ้ อันนี้หมูสามชั้น บ่แม่นเสือฮ้องไห้ ก็รู้ๆ กันพี่น้อง เขาทำคลิปพี่น้องเอ้ย มันเป็นคอนเทนต์ที่อยากให้พี่น้องมีความสนุกสนานคลายเครียดเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวเพชรก็แค่อยากสื่อออกไปว่า อย่างน้อยพี่น้องให้ได้เบิ่งว่า โอ้ย หมูสามชั้นก็หาว่าเสือฮ้องไห้เนาะ มันเป็นซี้นงัวก็สิว่าเนาะพี่น้องเนาะ แล้วคนบ่เข้าใจ ซังกัน อคติต่อกันเป็นทุนเดิมอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ลิลลี่กับบ่าวค้ออยู่ตารางเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นพากันนั่น เอาข้าวสารที่แม่ดอนมาให้ เพิ่นเรียกแนวขี้ดินขี้ไงออกจากเขาอยู่ตาราง ก็เลยได้ยินเสียงไอเด้อพี่น้องเด้อ บ่เป็นว่าฮอดไสกันล่ะ บ่ฮอดบ้านเสือฮ้องไห้หมูสามชั้นเนาะ เพิ่นก็เข้ามาพิมพ์คอมเมนต์ เพิ่นก็บอกว่า เจ้านี่ช่างไม่รู้อะไรเลยเนาะ เรียนปริญญาน่าเสียดายมาก แค่นี้ยังไม่รู้ ถามน้องมนต์ตลอด ถ้าเกิดว่าชีวิตนี้ไม่มีน้องมนต์ จะเอาชีวิตรอดได้ไหม จะไปยังไง อันนี้เรื่องของชีวิตเรื่องอนาคตไม่มีใครรู้พี่น้อง แต่ถ้าข้อยอยากตอบพี่น้องว่า สมัยข้อยบ่มีนางมนต์มา ข้อยคือมีความสามารถยังหายใจอยู่ได้ ยังอยู่มาได้ จนเรียนจบปริญญาตรี ก็แสดงว่าถึงบ่มีนางมนต์ ข้อยก็ยังมีครอบครัวข้อย มีพ่อมีแม่ที่ยังสนับสนุน มีงานมีการในประเทศนี้ที่ให้ข้อยต้องไปศึกษาเรียนรู้ ชีวิตของคนเฮา บ่าวเพชรคิดว่าสัญชาตญาณของมนุษย์เนี่ย ต้องดิ้นรนเพื่อเอาตัวรอดทุกคนพี่น้อง หาความถนัดของตัวเองแล้วก็ตั้งใจเฮ็ดกับมัน เพราะว่าทางใดก็ทางหนึ่ง คือสิบ่ปล่อยตัวเองต้องจบชีวิตดอกเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้มันคือเรื่องจริงกันเนาะพี่น้องว่า พี่น้องลองคิดเบิ่ง ตอนข้อยบ่ได้มีน้องมนต์ ข้อยก็ยังหายใจอยู่ได้ ได้ร่ำได้เรียน ชีวิตข้อยก็มาแบบนั้นเนาะพี่น้องเนาะ การสิเว้าแบบตัดสินว่าถ้าไม่มีน้องมนต์ ไม่รู้ชีวิตจะไปยังไง อันนี้เฮาก็บ่รู้ในอนาคต ถ้าสิเว้าแล้วจักสิไปไหน บ่าวเพชรก็ยังบ่รู้คือกันเนาะพี่น้องเนาะ ข้อยก็สิหาเฮ็ดงานเรื่อยไป รับจ้างเรื่อยไป แต่ยูทูบคือว่าน่าจะเฮ็ดพี่น้อง เพราะว่าบ่าวเพชรก็เคยเว้าหลายเทื่อแล้วว่า ข้อยเป็นคนมักเล่นคอมพิวเตอร์มาแต่ใดพี่น้อง มักเล่นมือถือ มักเล่นแบบโลกโซเชียล ตอนมีนางมนต์ข้อยก็เล่นเฟซเล่นหยังข้อยมาเด้ ที่แรกข้อยก็เฮ็ดยูทูบมาคนเดียวข้อย ถ้าผู้ใดติดตามข้อยมาคักๆ ข้อยเฮ็ดเจียวไก่ตีเด้อพี่น้องเด้อ ชื่อช่องก็ชื่อว่าเพชรมนต์ไก่ชนเด้ ถ้าผู้ใดเป็นเอฟซีข้อยแรกๆ คนติดตามประมาณ 100 กว่ามั้งพี่น้อง แล้ววันนี้ช่องนั้นข้อยเลยเอาเพลงลงหลาย ช่องแรกของข้อย ถ้าผู้ใดติดตามข้อยนะ ข้อยเลยเอาเพลงคาราบาวมาลงแหน่ เอาเพลงแกรมมี่มาลงแหน่ ลงไปลงมาช่องข้อยมันเลยถูกปิด เพราะว่าข้อยเฮ็ดไปทั่วทิศทั่วแดนเนาะ ข้อยบ่ได้สร้างรายได้แต่กี้ ข้อยยังเฮ็ดเล่นมา แต่แม่นข้อยก็ คันบ่มีนางมนต์ข้อยก็ยังสิเฮ็ดยูทูบนะ ข้อยคิดว่านะพี่น้อง ข้อยสิเฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวครอบครัวข้อยมาเด้อพี่น้อง ข้อยบ่รู้ แล้วก็มีน้องมนต์เข้ามาในชีวิตนี่ก็ยอมรับว่าชีวิตก็เปลี่ยนไปพี่น้อง ของคนมีครอบครัวเนาะ ก็หาแต่สิ่งดีๆ มาให้ซึ่งกันและกัน ก็สู้มาจนเฒ่าคุมื้อนี้ น้องมนต์ก็คืออยู่คนอยู่เคียงข้างข้อย เป็นเมียข้อย เป็นเทิงน้องสาวข้อย เป็นเทิงแม่ ถึงสิมีปากเสียงกันบ้าง แต่เฮาก็ พรากจากกันบ่ได้ดอกว่าเฮามีลูกนำกันพี่น้อง คือพี่น้องเว้าอยู่ว่า ชีวิตคนเราไม่แน่นอน น้องมนต์อาจจะทิ้งบ่าวเพชรไปวันไหนก็ได้ อันนี้ข้อยก็บ่รู้นำความรู้สึกของเขาพี่น้อง แต่สำหรับบ่าวเพชร บ่าวเพชรยืนยันคำเดียวว่า ข้อยเป็นลูกผู้ชายพอพี่น้อง แต่ข้อยได้คิดว่าข้อยได้ฮักผู้หญิงคนหนึ่งขึ้นมาเนี่ย ข้อยต้องพร้อมที่จะปกป้องเขา พร้อมที่จะดูแลเขา ตลอดจนข้อยหมดลมหายใจพุ้นล่ะ ข้อยบ่มีทางถิ่มคนนิสัยข้อยพี่น้อง บ่ว่าไผก็ตามที่เข้ามาในชีวิตข้อย ข้อยพร้อมที่จะดูแล ถ้าเขาดีนำข้อยนะ ข้อยก็พร้อมสิดูแลเลี้ยงดูกันซึ่งกันและกัน ต่างคนต่างเลี้ยงดูซึ่งกันและกัน บ่ว่าถ้าข้อยเลี้ยงดูเขา เขาก็เลี้ยงดูข้อย น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า เฮาต้องอาศัยซึ่งกันและกันพี่น้อง งานใหญ่ๆ ที่สำเร็จได้ก็ต้องร่วมมือกัน สามัคคีกัน จริงใจต่อกัน แม่นบ่พี่น้องว่า เฮ็ดหยังมันก็ต้องอาศัยเพื่อนฝูง อาศัยเมีย อาศัยองค์กร อาศัยครอบครัว คนเฮาก่อนที่เฮ็ดหยังต้องอาศัยจากครอบครัวนี่ล่ะไป แต่พี่น้องสิว่าถ้าไม่มีน้องมนต์ มันก็คือสิเป็นไปบ่ได้ดอก คันบ่มีน้องมนต์ต่อไปนี่ เพราะว่าข้อยสัญญาว่าข้อยสิอยู่กับเขาตลอดชีวิตข้อย นอกจากเขาสิถิ่มข้อยไปเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ข้อยก็สิบอกว่าคันบ่มีน้องมนต์ สมมุติว่าข้อยบ่ได้ชีวิตมาพ้อน้องมนต์ จักข้อยสิไปแบบใดข้อยก็บ่รู้คือกัน กับครอบครัวข้อยอาจจะปรึกษากัน มีช่วงหนึ่งอาจสิได้ไปฮอดเกาหลีพุ้นเด้พี่น้อง บ่แม่นขี้โม้เด้ ช่วงหนึ่งบ่แม่นสิเฮ็ดเรื่องไปเฮ็ดงานเกาหลีพุ้นเด้ คันแม่นบ่ได้จักกับน้องมนต์นะ สิไปหาปลูกเขียเรียนอยู่ประเทศนอกพุ้นล่ะ เพราะว่าญาติพี่น้องเขาก็ไปหลายอยู่ วันนี้ข้อยมารู้จักกับน้องมนต์ ข้อยเลยปฏิเสธตรงนั้นไปเด้ ข้อยบ่เคยเว้าให้พี่น้องฟังเลย แม่ท้องข้อยตอนลาวคันได้เสียน่ะ ข้อยเรียนจบมาลาวสิเรียนเลี้ยงข้อยไปเมืองนอกพุ้นเด้ มันสิหาหยิบยืมเงินมาหรือเฮ็ดหยังก็ซ่าง ลาวอยากให้ลูกลาวไปเฮ็ดงานเกาหลี ช่วงหนึ่งบ้านข้อยกำลังฮิตอยากไปเฮ็ดเกาหลี ไปเฮ็ดงานเกาหลี ไปเฮ็ดไต้หวันแหม ช่วงหนึ่งนะ ลาวสิแล่นเลี้ยงให้บ่าวเพชรไปพุ้นเด้พี่น้อง แต่บ่าวเพชรปฏิเสธ เพราะว่าบ่าวเพชรตัดสินใจว่า เออ อย่างน้อยก็ยังย้านนะพี่น้อง ยังแบบว่าบ่รู้ว่าไปแล้วมันสิเป็นจั่งใดเป็นจั่งใด ยังย้าน แล้วก็จนว่ามาพ้อน้องมนต์นะพี่น้อง มีช่วงหนึ่ง คันแม่นไปเกาหลีคือสิบ่จักน้องมนต์ได้ล่ะ เพราะว่ามารู้จักน้องมนต์ก็หลังจากที่พ่อแม่สิหายไปเกาหลีก่อนหน้านั้นนะ แต่ว่าสมัยแต่กี้ โอ้ แล่นเงินมันหลายแสนนี่ก็สิไปได้นะ บ่าวเพชรก็บ่ได้สอนะ ว่าบ่ได้ไปแล้วก็บ่ได้สอ มีช่วงหนึ่งอยู่ เฒ่าแม่ลาวว่า พี่น้องมึงไปเกาหลี มึงสิไปเฮ็ดนำเพิ่นบ่ ก็ถามว่าไปเฮ็ดหยังอะแม่ จักแล้วการเกษตรก็สิปลูกบักเขือเรียนปลูกหยังเขาก็บ่รู้จักนำพี่น้อง ซุมื้อนี้ญาติพี่น้องเขาก็จนได้ดี จนร่ำจนรวยเพิ่นไปเกาหลีเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวเพชรบ่ได้เว้าเล่นเด้ ถามบ่าวข้อมันก็ได้ พี่น้องหมู่ข่อยนะ หลานข่อยนี่ล่ะอยู่เกาหลีแล้วนี่ โอ้ย ร่ำรวย แต่ว่าเพชรตัดสินใจบ่ได้ไปนำเพิ่น แต่กี้ก็ย้อนว่ายังอยากเล่นอยากม่วน ยังอยากแบบจั่งใดล่ะ วัยรุ่นเนาะ เรียนจบมาใหม่ก็ยังอยาก บ่รู้พี่น้อง ยังคิดบ่เป็นเนาะ บ่ได้คิดว่าอนาคตสิไปแบบใด วันนี้ก็หาเฮ็ดงานเรื่อยไปก็จนมาพ้อน้องมนต์นะพี่น้อง ตัดสินใจอยู่กับน้องมนต์ก็คือเท่าคู่มื้อนี้คือพี่น้องเห็นนั่นน่ะ แล้วก็ขอบคุณ ที่มาได้ถึงซุมื้อนี้ได้ก็หนึ่ง ข้อยก็บอกไปหลายครั้งแล้วว่าข้อยก็มีต้นทุน พ่อแม่ข้อยปันมูลปันมั่งให้ข้อยอยู่ ข้อยก็บ่ได้มาแต่โตเด้ ข้อยก็มีมูลพ่อแม่ข้อยแบ่งให้ข้อย แล้วข้อยก็มาเฮ็ดงานเก็บเงินมาแล้วก็มาเฮ็ดยูทูบ ก็จนพาน้องมนต์มาอยู่นี่ล่ะ สองมือสองตีนพวกข้อยนี่ล่ะ ฝ่าฟันมานำกันพี่น้อง สำหรับบ่าวเพชรในถิ่มลาวบ่ได้ดอก ไม่เป็นจั่งใดบ่ก็คือเมีย แล้วก็ยิ่งมามีลูกก็ยิ่งถิ่มกันบ่ได้เลย บ่าวเพชรสัญญาต่อหน้าพี่น้องที่เบิ่งคลิปบ่าวเพชรนี่แหละ ว่าข้อยบ่มีทางถิ่มคนพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาในชีวิตข้อย ข้อยบ่เคยถิ่ม นอกจากเขาถิ่มข้อยหนี คนเฮาถ้าเข้าใจกันทุกสิ่งอย่างมันก็ง่ายพี่น้องเอ้ย ต้องรู้จักให้รู้จักอภัยนะพี่น้อง เอาเรื่องที่สองมานี่พี่น้อง เรื่องที่สอง เรื่องกองข้าวมานี่พี่น้องเอ้ย ข้อยก็เพิ่งมาเห็นคลิปนี่แหละ คลิปกินข้าวเมื่อวานนี่ น้องมนต์แล้วก็ได้มีเจตนาหยังดอก เอากองข้าวไว้หน้าลาว ลาวเอากองข้าวไว้ทางหน้าลาวเนาะ ก็เว้าว่า ทำไมถึงเอาห่างหนีจากบ่าวค้อจังเลย ว่าซั่น อันนี้ข้อยตอบแทนน้องมนต์เนาะพี่น้อง ก็เห็นคอมเมนต์อันนี้ แต่ให้น้องมนต์มาตอบเอง ลาวอาจสิเว้า <laughs> นิสัยสไตล์ลาวเนาะ เอาข้อยเว้าก็ได้ คือเมื่อวานบ่าวค้อลาวก็เว้าตรงๆ หลานข้อยลาวคนกินเหล้าพี่น้องเอ้ย ลาวคนกินเหล้า ลาวก็กินข้าว ลาวก็บ่ได้เต็มที่เต็มเหนี่ยวดอก ลาวบ่อยากเข้าซ้ำพุ้นละกล้องนะ คันเอิ้นลาวนะ แต่ว่าอ้ายอยากให้เข้าซื่อ อยากให้พี่น้องเห็น ก็ฝืนลากสังขารเข้ามาซื่อๆ กินนะบ่ปานใดดอกบ่าวค้อนะ ลาวกินมาจับไปแก้บคนกินเหล้า พี่น้องก็ต้องเข้าใจ น้องมนต์ก็สิเห็นว่าบ่าวค้อบ่กินนะ ลาวก็เลยไปไว้ทางลาว คันเว้าขึ้นว่าเอาไว้ไกลบ่าวค้อสิจกอันกองข้าวก็จกบ่ได้ เจ้าสิจกนมสาวมนต์ว่าซั่น <laughs> เอ้า โอ้ย ก็จะเว้าไปทั่วอะไรเถาะ อันบ่าวเพชรเห็นแล้วก็มันก็บ่แม่นดอก อันนี้บ่าวเพชรก็ปกป้องทั้งสองคนน่ะ อันสิไปจกนมสาวมนต์จั่งใดนอน กองข้าวก็อยู่กองข้าว มันอยู่ทางหน้าตักอะนะพี่น้อง อยู่หน้าตักน้องมนต์ ลาวก็เห็นว่าไอ้ค้อก็สิบ่กินดอก ลาวก็สิเข้ามากินหอยแครง กินตำข้าวปุ้นเล่นซื่อๆ ล่ะ ไอ้ค้อก็ได้ ลาวก็บ่ได้ว่าจะกินเด็ดติน คันลิลลี่นี่กินอยู่ ลิลลี่ลาวคนกินแซ่บ น้าสาวพาเฮ็ดคลิปยามใดกินหยังลาวก็กินได้ ลิลลี่ลาวบ่ยาก พากินหยังกินได้หมด แต่ว่าขี้มูกแตกไวเท่านั้นน่ะ เป็นคนไหนกินเผ็ดบ่เผ็ดก็ขี้มูกแตกโลด สไตล์เพิ่นน่ะ แต่ว่าบ่าวค้อลาวคนกินเหล้าเด้อพี่น้อง บ่าวเพชรอยากบอก แล้วก็แก้อยู่นั่นล่ะ อันนี้ก็บ่ปิดบังกันเนาะ ก็ใหญ่กันหมดทุกคนแล้ว พอแก้ไปแก้มาก็อยากวินแหน่ ก็อยากเมาแหน่ ก็สิมานั่งกินมันก็บ่เป็นธรรมชาติคือคนบ่เมาเนาะ สาวมนต์ก็เลยสิเห็นว่า ลาวก็บ่กิน เพิ่นก็ว่าเพิ่นบ่กิน เพิ่นลากสังขารเข้ามาซื่อๆ มากินเล่นนั่งในคลิปซื่อๆ พี่น้อง ก็อย่าสบายน้องมนต์ไปทั่วหลาย อันใดคันบ่าวเพชรเห็นว่ามันก็บ่แม่น บ่าวเพชรก็อยากเว้าให้นาง คันบ่าวเพชรบ่เว้าแทนนางก็ผู้คนก็ว่า ไอ้แมงดาอยู่หลังเมีย ไม่ปกป้องครอบครัวเนี่ย แต่เวลาคอยปกป้องก็เข้าใจเขาแน่เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องก็มื้อนี้ก็บ่แม่นกันสิเว้าส่ำนี้แหละก็เห็น แล้วก็เรื่องอันน้องสาวที่ผิดพลาดไข่หำเพิ่นย้อนนี่ก็บ่แม่นกันสิบ่ขอเว้าอีกแล้วเนาะพี่น้อง มันจบไปแล้วคือให้จบไป บ่แม่นก็ เฮ็ดตามคำที่พี่น้องบอกนะว่าขอโทษลิลลี่ บ่แม่นก็ขอโทษหลานเนาะนะพี่น้อง หลานก็ขอโทษนำกันนะพี่น้องเอ้ย ก็บ่มีผู้ใดอยากให้เกิดดอกเนาะพี่น้องเนาะ ก็หวังว่าเรื่องนี้ก็ให้จบไป ก็เหลือตนหลานอยู่ แต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่ผิดพลาดเนาะ คันสิโทษก็โทษบ่าวเพชรคนเดียวนี่ล่ะ ถ่ายคลิปไปก็บ่ได้รู้เนาะ เบิ่งแต่หน้าเนาะ บ่ได้ไปเบิ่งอันทางใต้ มื้อนั้นก็อยากเมาแน่มื้อนั้นพี่น้องเอ้ย พากันกินสมุนไพรใส่ต้มไก่ บ่าวเพชรก็เลยอยากวินหัว ก็เลยว่า โอ๊ย บ่ได้กินฮอดข้าวนำหลานบ่ได้มื้อนั้นนะ บ่าวเพชรวินหัวก็เลยมานอน ตื่นขึ้นมา พากันเฮ็ดคลิปแล้วแล้ว จะมาเบิ่งคอมเมนต์ มาอ่านคอมเมนต์ยังมาเห็นเอฟซีพิมพ์มาว่าอะไรเป็นพวงเลย ยังฮู้จักยังได้เข้าไปลบให้หลาน สัญชาตญาณหน้าเพชรเห็นบ่พี่น้อง ว่าแต่รู้ว่ามีเรื่องราว บ่าวเพชรก็เข้าไปลบโลดเนาะ แต่ว่าอันผู้เพิ่นแคปไปเนี่ย เฮาก็ห้ามเพิ่นบ่ได้นะ เพิ่นบ่ได้มักเฮาต้นทุนเดิมอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องว่าที่เข้าใจเฮาหลายๆเรื่องหลายราวที่เฮาเว้ามาเนาะพี่น้อง เว้าไปเว้ามาก็วกวนมาคำเดิม เพราะว่าบ่าวเพชรตั้งกล้องแล้วเว้าเลยนะ แบบบ่ได้หยุดกล้อง บ่ได้แบบว่าหยุดๆแล้วเว้านะ อันนี้คือว่าตั้งแบบยิ่งยาวเลยนะพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่พี่น้องว่าฟังชมคลิปจนจบเนาะพี่น้องเนาะ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้มองด้วยใจเด้อพี่น้องเด้อ จังใดก็ฝากสนับสนุนช่องสาวลาวบ่าวอีสานคือเก่าหั่นล่ะ ฝากเป็นกำลังแรงใจน้อยๆ ช่องสิเติบใหญ่ได้หรือสิใหญ่สิซ่าขึ้นนำพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะ มาถึงจุดนี้ได้ก็บ่ได้ลืมบุญคุณป้าลุงทุกผู้ทุกคน สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพี่น้อง สิ่งที่เป็นอดีตเฮาก็ถิ่มไป อยู่เพื่อปัจจุบันและวันนี้ สวัสดีครับ ขอบคุณจากใจอีหลีครับพี่น้อง